ที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาปรากฏว่าขับรถผ่านมาตรงนี้เห็น เย็นตาโฟอ๋อขับเก่งมากเย็นตาโฟกลิ่นหอมมากเลยกินบะหมี่เขาหอมมากเลยก็เลยเข้ามานั่งกินแล้วก็เห็นเป็ดย่างก็โชว์อยู่ว่าสั่งเป็ดย่างเขาบอกว่าย่างหมดอันนั้นเป็นเป็ดปลอม เนี่ย นี่เย็นตาโฟที่นี่เขาจะเป็นแบบเส้นแบบ ใหญ่ๆนะเหมือนเส้นโซบะ เอาน้ำแกงมาให้ถ้วยหนึ่งน้ำแกง
เอาหมดแม่
น้ำก๋วยเตี๋ยวมาให้แม่ อันนี้ พี่เอาแก้วเดียวพอเพราะเยี่ยจะละน้ำซุปไปชามหนึ่งเร็วๆน้ำก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เส้นเล็กแห้งไม่งอกชามหนึ่ง ร้านนี้เขาเพิ่งเปิดได้2 เดือนเองนะ เพิ่งเปิดได้2 เดือนเอง เปิดถึงกี่โมงอ่ะพี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงอุ่นนะ
ทุ่มครับ
เส้นเล็กแห้งไม่งอกชาม เขาเปิดถึง3 ทุ่มคุณผู้ชมอร่อยมากชื่อร้านอะไรอ่ะ
ภาคินเย็นตาโฟเป็ดย่างค่ะ
อะไรนะ
ภาคินเย็นตาโฟเป็ดย่าง
พระกินเย็นตาโฟเป็ดย่างผ่านมาที่เขาใหญ่ตอนนี้เขาเรียกเขาใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ค่ะ
มากินได้เลยคุณผู้ชมอร่อยมาก
ทางอุทยานนะคะ
เอาลูกชิ้นถ้วยหนึ่งแม่
ทางขึ้นอุทยาน
เอาลูกชิ้นปะ
เอาลูกชิ้นเป็นปลาหรือเอาอะไรหรือว่ารวมกัน
ปลาครับ
ลูกชิ้นปลาลวกมา เอา100อ่ะเอา100
ได้พบตัวจริงคุณลี
อ๋อค่ะพี่มากินที่นี่เหรอคะ
ค่ะพอดีพบที่ อะไรนะที่ฟลอร่าพาร์คนะ
อ๋อแล้วแวะมาเจอกันโลกมันกลม
ก็ มาเจอที่นี่ปกติก็เจอในคลิปใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้อร่อยมากเจ้านี้อร่อยมาก
แล้ว ท่านทูตก็ท่านทูตนิกอ่ะก็จะลงอยู่เรื่อยอะไรอะไรเขาเรียกว่าแชร์ใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
เราก็แชร์ต่ออะไร
เลยค่ะพี่โอ้ขอบคุณมากค่ะพี่
ค่ะ
คุณผู้ชมเจ้านี้ก๋วยเตี๋ยวค่ะอร่อยมาก เขาบอกทางขึ้นอะไรนะทางขึ้นเขาใหญ่ เนี่ยพริกเขาอร่อยมาก เขาเพิ่งเปิดได้แค่2 เดือนเองนะ เนี่ย คือมาผ่านมาเนี่ยกินบะหมี่เขาหอมมากเลยอ่ะ นี่เขาแถมเล้งให้แม่ด้วยนะเนี่ยดูแต่แถมเล้งให้แม่โอ้โห อร่อยมาก พริกป่นของที่นี่อร่อยหอมเขาคั่วเองเนี่ยพริกเขาคั่วเอง แล้วบะหมี่เขาอร่อย ลูกชิ้นปลาเขาก็อร่อยมากคุณผู้ชม เนี่ย บะหมี่ที่เนี่ยเส้นเหมือนกับโซบะเลย เนี่ยเดินผ่านมานี่หอมเลย หอมมากๆเลย
ลูกชิ้นปลาไม่มีแป้งครับเนื้อปลา100%
ทำเองใช่ไหมพี่
ครับ
ขายยังไงลูกชิ้นปลาซื้อได้หรือเปล่า ซื้อมากลับไปกินที่บ้านได้ไหม มีพอขายหรือเปล่า100 ลูกขายเท่าไหร่
3 ทุ่ม
ฮะ พี่มีพอขายหรือเปล่า ลูกชิ้นปลาลวกมาให้ลูกน้องกิน100 100ลูกชิ้นปลาเขาอร่อยมากคุณผู้ชมเขาทำเองอ่ะเขาทำเองไม่มีแป้งผสมเลย เล้งอร่อยมาก อุ้ยอร่อยมากเลยเนี่ยสมควรได้มิชลินนะเนี่ยอร่อยมากพี่ ถ้าคุณผู้ชมผ่านมาต้องแวะนะเนี่ย เย็นตาโฟเขาใหญ่ชื่อร้านอะไรนะฟังแล้วก็ลืมละ
ภาคินเย็นตาโฟเป็ดย่าง
พาคินเย็นตาโฟเป็ดย่างคุณผู้ชม ลูกชิ้นปลา100มาให้ลูกน้อง ลวกมา เอาชามมาเดี๋ยวอันนี้ไปกินกัน ชามมาใกล้ๆลูกละ แล้วเกี๊ยวข้าวอร่อยไหมลูกอ๋อร้อนเลยลูกละ ลูกชิ้นของพี่อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ ไม่เอา เอาละ อร่อยมากคุณผู้ชม ลูกชิ้นเขาอร่อยเขาทำเอง เอาแบบเป็นลูกลับบี้เหรอลูกชิ้นปลา ลับบี้อร่อยกว่านะ แต่ไม่รู้มันผสมหมูหรือเปล่า ลูกชิ้น100 ลูกเท่าไหร่อ่ะพี่ มีพอขายหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็เก็บไว้ขาย ไม่งั้นเดี๋ยวคนมากินแล้วไม่มีขาย อ๋อพี่จะขายไม่ทันเดี๋ยวคนมากินไม่มีลูกชิ้นซะ คุณผู้ชมมาต้องแวะมากินนะเจ้าเนี่ย เส้นบะหมี่เขาเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ แล้วมันหอมลวกเสร็จแล้วหอมมากๆเลย อร่อยมาก บะหมี่ฮะอร่อยมากบะหมี่ เส้นใหญ่ๆเหมือนกับโซบะ เพิ่งขายได้2 เดือนเองร้านเนี่ยคุณผู้ชม แต่เขาทำอร่อย คือเดินเข้ามานี่ได้กินบะหมี่หอมฉุยเลย เอาบะหมี่แห้งกลับบ้านหน่อย ห่อเท่าไหร่บะหมี่แห้ง เอา4 ห่อ ไม่ใส่ถั่วงอกนะพี่ไม่ใส่ถั่วงอก ไม่ต้องใส่ผักบุ้งนะ ถั่วงอกไม่ใส่ อร่อยมากพี่อร่อยมากโอ้โห นี่ต้องได้รางวัลมิชลินแล้วนะอร่อยมาก ถ้าคุณผู้ชมมาเที่ยวเขาใหญ่แวะมากินได้เลยคนที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมานะ แวะมากินได้เลย เนี่ยเล้งเขาอร่อยมาก ลูกชิ้นปลาเขาอร่อยมากมีน้ำจิ้มให้จิ้มด้วยนะน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ บะหมี่แห้งเจ้านี้อร่อย เขาลวกเส้นเก่ง เส้นเล็กก็ลวกแล้วหนึบอร่อย เนี่ยคุณผู้ชมสุดยอดเลย อร่อยมากสุดยอดมากเลยอร่อยมาก อร่อยมาก
อันนี้แถมให้คุณป้ากินครับ
โอ้ขอบคุณมาก
น้ำฝรั่ง
นี่ลูกพี่เหรอ
นี่ละภาชินครับ ชื่อ
ชื่อพากินเป็นชื่อร้าน
ครับ ครับ
พากินเย็นตาโฟพากินเป็ดย่างคุณผู้ชมมากินให้ได้
ครับ
ถ้าเขาจะมากินมันคือตรงไหนอะพี่ตรงเนี้ยทางขึ้น
ทางขึ้นอุทยานเขาใหญ่ใกล้วัดหมูศรีครับ
อุทยานเขาใหญ่ใกล้วัดหมู่ศรีคุณผู้ชมอร่อยที่สุดในโลกหอมมากเลยเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยมากแล้วก็
วันนี้ท่านสมคิดก็มาทั้งครอบครัว
สมคิดที่ไหนอ่ะ
สมคิดตาจุศรีพิทักษ์
อาจารย์ตุสีพิทักษ์มาด้วย
โอ้ก็มาประจำจะมาประจำเลย วันนี้มา
สมคิดไงคุณผู้ชมอดีต
มีรีสอร์ทอยู่บนนี้
รัฐมนตรี
ใช่ครับ
เขามีรีสอร์ทอยู่บนนี้
บ้านอยู่ตรงนี้ครับใกล้
สมคิดอดีตรัฐมนตรีคุณผู้ชม
บ้านอยู่ข้างบนนั่นแหละ
แม่เอาเล้งไหมจะแถมเล้ง
อ้าวของฟรีเอาหมดแล้ว <laughs> เล้งค่ะอร่อยที่สุดในโลกคุณผู้ชมต้องมากินนะตรงข้ามวัดหมูสีทางขึ้นอุทยานเขาใหญ่ พากิน
เย็นตาโฟเป็ดย่างครับ
เย็นตาโฟเป็ดย่างมีที่จอดรถไฟสว่างสวายเขาขายตั้งแต่เช้ากี่โมงถึงกี่โมง
9 โมงถึง3 ทุ่ม
9 โมงถึง3 ทุ่มอร่อยมาก ลูกชิ้นปลาเขาทำเอง
ครับไม่มีแป้งครับเนื้อปลา 100%
เอาพริกเขาอร่อยมากพริกเขาอร่อย พริกเขาคั่วเองคุณผู้ชมพริกเขาคั่วเอง แล้วก็เขาลวกเส้นเก่งด้วยอ่ะลวกเส้นอร่อยมาก
แก๊สต้องร้อนๆครับถ้าเป็นบะหมี่ต้อง
ต้องน้ำเดือดๆนะ
ครับ
สุดยอดเลย
แก๊สต้องใช้ถังใหญ่เลย
เนี่ยเขาแบบน้ำเขาเดือดเลยพอเดินเข้ามานี่นะกินแบบมีหอมฉุยเลย เนี่ย คุณผู้ชมเนี่ย
ตรงวันคนเยอะ ใช่ไหมครับ
เสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อย
คนที่อยู่จังหวัดนครราชสีมาเขาใหญ่มากินได้พากิน เย็นตาโฟพากินใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ทำจันฉันเสื่อม
พากิน
คนนี้ลูกชายเขาชื่อพากินรูปหล่อเลย
ไปนี่
นี่ไงมองกล้องเลยสวัสดีคุณผู้ชมเลย
นี่พากินสวัสดีครับ
บอกผมชื่อพากินครับ บอกคุณผู้ชมบอกว่าแวะมากินได้ครับเนี่ย รูปหล่อมาก เนี่ยโตขึ้นจะเป็นพระเอก ดังกว่าเจมส์จิรายุดังกว่าณเดชน์คูกิมิยะหล่อมาก หล่อมากเลยเด็กคนนี้ ลูกชิ้นค่ะอร่อยคุณผู้ชมลูกชิ้นอร่อยเนี่ยลูกชิ้นดักเบ้เดี๋ยวลองจิ้มแบบซีฟู้ดเต้ ซีฟู้ดก็แซ่บมากอ่ะคุณผู้ชม อร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมาก มาต้องมากินให้ได้นะเย็นตาโฟเจ้านี้อร่อย เขาลวกเส้นอร่อยมาก
ไป นี่กับป้า เขาถ่าย
จะถ่ายรูปใช่ไหมลูกมาเลยเนี่ยถ่ายตอนกำลังกินน่ะ <laughs> อร่อย
เออ
อร่อยมาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับป้าด้วย
โตขึ้นจะต้องเป็นพระเอกนะเพราะเธอหล่อมากเลยพากิน ต้องกินให้หมดแต่ลูกกินเนี่ย กินให้หมดเลยลูกแม่อิ่มแล้ว แล้วหนูกินแบบไม่ต้องจิ้มแต่ลูกรัก
เสียดายไม่ได้กินเป็ดนะครับที่นี้มา <laughs> ก็ผ่านมานานแล้ว
เขาเป็นอิสลามเขากินหมูไม่ได้ไง
อ๋อ อยากให้กินเป็ดย่าง
เห็นเป็ดก็เลยเป็ดเป็นน่ากินก็เลยเข้ามาโอ้แต่เย็นตาโฟพี่สุดยอดอร่อยมาก
ครับ เป็ดหมดวันนี้ขายดี <laughs> เป็ดหมดเลย
คุณผู้ชมมาให้ได้ พากินเย็นตาโฟเป็ดย่างทางขึ้นอุทยานเขาใหญ่ตรงข้ามกับวัดหมูศรีจังหวัดนครราชสีมาคนที่อยู่ในจังหวัดนี้มากินได้คนที่มาเที่ยวนะคะเอามากินเลยเขาขายถึง3 ทุ่ม อุ้ยน้ำลำไยเธอก็อร่อยอ่ะ
ต้มเองครับ
หอมมากเลย
ครับ
อร่อยมากเลยอันนี้ก็ทำเองเหรอเนี่ยน้ำฝรั่ง
อันนั้นรับครับแต่ก็ใช้ได้ครับน้ำฝรั่ง
อร่อยรสชาติดีเลย รสชาติดีเลยคุณผู้ชม น้ำลำไยอ่ะกินเด็ดลูกรักกินอะไรนี่ แม่กินนี่มันแก้เผ็ดลูกรักแม่อิ่มแล้ว ถ้าแม่กินเยอะเยี่ยวมันจะลากไง คุณผู้ชมอันนี้สลิมดริงไทยทีนะคะ ชาไทยนะคะห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรนะคะ วันคริสต์มาสวันเป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณผู้ชมนะคะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายเราขายแค่1,000เดียวนะคะชงได้60ซอง60แก้วค่ะ สนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 เลยไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมดริงเลมอนเบอร์รี่เป็นชามะนาวค่ะห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วรับประทานแล้วจะทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นนะคะล้างกระพุ้งแก้มเหงือกไม่อักเสบบำรุงผิวมีวิตามินอ e, วิตามินซีและแคลเซียมค่ะช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ แล้วก็รับประทานนะคะ10ห่อ100 200แก้วน้ำหนักลง10กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงค่ะเป็นไฟเบอร์รสชามะนาวค่ะ อันนี้นะคะสลิมดริงช็อกโกแลตมอคค่านะคะ4กล่อง 2,000 ไม่ขายเราขายแค่1,000เดียวนะคะส่งฟรีค่ะชงได้40ซอง40แก้วคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงค่ะ สลิมดริงไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะ5กล่อง 2,500 ไม่ขายขายแค่1,000เดียวส่งฟรีชงได้50ซอง50แก้ว12กล่องนะคะ 6,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ชงได้120ซอง120แก้วรับประทาน1เดือนนะคะน้ำหนักลง10กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ค่ะสลิมดริงเลมอนเบอร์รี่นะคะ5กล่อง 2,500 ไม่ขายขายแค่1,000เดียวชงได้52 50แก้วค่ะ12กล่อง 6,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 นะคะส่งได้122 120แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ สลิมดริงนะคะเฟปปูชิโน่กาแฟส้มยูสุนะคะ5กล่องนะคะ 2,500 ไม่ขายขายแค่1,000เดียวนะคะชงได้52 50แก้วคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงค่ะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อนะคะคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ12กล่องนะคะ 6,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 บาทค่ะส่งฟรีด้วยนะคะชงได้122 120แก้วสนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ